เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ 8 กรกฎาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่อัปเดตจากทางเจมส์ดักเกอร์สายข่าวระดับ tier 1จากเดอะเทเลกราฟสื่ออังกฤษ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาครับก็มีอัปเดตที่น่าสนใจเข้ามาเยอะทีเดียว เริ่มกันที่เรื่องของ 5 นักเตะเจ้าปัญหาที่กำลังหาสโมสรใหม่ทั้งไทเรลมาเลเซีย อันโตนี่ เจดอนซันโช มาคัส แรดฟอร์ด และก็อเลฮันโดร กานาโช ซึ่งจากข่าวที่ผ่านมาหลายคนก็น่าจะพอทราบกันแล้วนะครับว่าทั้ง 5 รายได้แจ้งขอย้ายทีม และก็ได้ขอเลื่อนเข้ารายงานตัวเพื่อหาทีมใหม่กันอยู่ และล่าสุดครับทางเจมส์ดาร์เกอร์ได้ออกมายืนยันว่ารูเบน อาโมริมได้แจ้งต่อนักเตะทั้ง 5 รายอีกครั้งครับว่าให้เลี่ยงการเข้าสนามซ้อมคาริงตัน เนื่องจากว่าทั้ง 5 คนนี้ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเขาแล้ว และก็อยู่ระหว่างกระบวนการหาสโมสรใหม่อยู่นั่นเองครับดังนั้นจากการรายงานตัวเข้าฝึกซ้อมปรีซีซั่นล่าสุดของสโมสร ทั้งไทเรลมาเลเซีย อันโตนี่ เจดอนซันโช มาคัส แรดฟอร์ด และก็อเลฮันโดร กานาโช ก็ไม่ได้เข้ามาที่สโมสรตามที่รับทราบกันครับในขณะที่บรูโน่ เฟร์นันเดส และก็ดิโอโก ดาโล อย่างที่รายงานไปในคลิปรอบก่อนนะครับว่าสโมสรได้อนุญาตให้ทั้งคู่พักเพิ่มเติมอีก 1 สัปดาห์นั่นเองครับส่วนบรรดานักเตะคนอื่นๆครับก็ได้เข้ามารายงานตัวตามกำหนดการแทบจะครบทุกคน ซึ่งจากภาพนะครับเราก็จะเห็นทั้งอังเดรโอนาน่า เมสันเมาส์ ลุคชอ โจชัวเซ็กซี่ มัตไทส์เดลิก นุแซมัสราอุย อามาดดิอาโล โทบี้คอเยอร์ และก็อีกหลายคนเลยครับ รวมทั้ง2แข้งใหม่อย่างมาริอุสคุนยาและก็ดิเอโกเลออน แบ็กซ้ายวัย 18 ปี ก็ได้เข้ามารายงานตัวซ้อมเช็คประสิทธิภาพกันหน่อยว่าดีพอจะเล่นกับทีมชุดใหญ่หรือไม่ด้วยครับ รายงานต่อมาของเจมส์ดาร์เกอร์นะครับเป็นอัปเดตของไบรอัน เอมเบอโมแนวรุกจากเบรนท์ฟอร์ดที่ผมต้องบอกว่าเป็นอัปเดตที่เหมือนไม่ได้อัปเดตเท่าไหร่ครับโดยที่จากรายงานมีการเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเร่งกระบวนการปิดดีลไบรอัน เอมเบอโมให้ได้โดยเร็วที่สุดแล้วครับและทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็คาดหวังว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงได้ภายในสัปดาห์นี้ด้วยและหลังจากนั้นครับรูเบน อาโมริมก็จะหันไปให้ความสำคัญกับการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าและก็กองกลางเป็นลำดับถัดไป และกับดีลของไบรอัน เอมเบอโมนะครับก็ยังมีอัปเดตเพิ่มเติมจากทางมาร์ค ดักลาสนักข่าวของทาง iPaper Sport ที่มีการระบุเข้ามาเช่นกันครับว่าการซื้อตัวเจ้าเปโดด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์ของเชลซีและก็การยื่นข้อเสนอ 55 ล้านปอนด์สำหรับแอนโทนี อีลังกาของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทำให้ทางเบรนท์ฟอร์ดใช้อ้างอิงเพื่อเรียกค่าตัวไบรอัน เอมเบอโมกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มากขึ้นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็มั่นใจว่านักเตะของพวกเขามีคุณภาพที่ดีกว่าและก็มีสถิติที่ดีกว่ามากด้วยดังนั้นครับดูเหมือนว่าเงินจำนวน 62.5 ล้านปอนด์เท่ากับมาเดอุส คุนยาก็ไม่น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับปิดดีลไบรอัน เอมเบอโมแต่ไงก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับ ในขณะเดียวกันครับต่อสถานการณ์ของอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูของทีมทางเจมส์ดาร์เกอร์ก็ได้อัปเดตเข้ามาเช่นกันครับว่าก็น่าจะได้อยู่กับทีมต่อไป ซึ่งทางรูเบนอาโมริมครับก็ไม่ได้ติดขัดที่จะให้นายด่านทีมหมอผีรายนี้อยู่เฝ้าเสาต่อไป ถึงแม้เอาเข้าจริงแล้วตัวเขานั้นก็ยังอยากจะได้ผู้รักษาประตูรายใหม่ที่เขาต้องการเข้ามาสู่ทีมอยู่ก็ตามครับ แต่ด้วยสถานการณ์ของทีมตอนนี้ถือว่าเป็นไปได้ยากมากๆดังนั้นครับการย้ายทีมของเอมี่มาร์ติเนสจากแอสตันวิลล่ามายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วเช่นกัน หลังจากที่อังเดรโอนาน่ามีแนวโน้มสูงที่จะอยู่กับสโมสรต่อไป ในขณะเดียวกันนะครับโมนาโกทีมจากฝรั่งเศสก็ยังคงสนใจอังเดรโอนาน่าแต่ด้วยค่าตัวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการสูงถึง 35 ล้านยูโรทำให้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาน่ะจะเดินหน้าต่อกับดีลนี้ เนื่องจากว่าเป็นราคาที่สูงเกินไปที่พวกเขาจะจ่ายไหวนั่นเองครับ มากันที่ความสนใจในตัวคีสมิธกองกลางดาวรุ่งวัย 19 ปีของอาแซกอักมาในลีกดัชกันนะครับ และก็มีดีกรีติดทีมชาติฮอลแลนด์ชุด U19 แล้วด้วยโดยที่ตามรายงานของทางทีมทอล์กสื่ออังกฤษครับมีการเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่นำโดยเจสันวิลค็อกซ์ผู้อำนวยการกีฬาของสโมสร ประทับใจฟอร์มการเล่นของคีสมิธที่เพิ่งจะก้าวขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ของอาแซกอักมาแบบเต็มตัวในซีซั่นนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็มีแผนจะยื่นข้อเสนอประมาณ 20 ล้านยูโร เพื่อขอซื้อตัวนักเตะมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยก็มีเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่จากสเปนอีกหนึ่งทีมครับที่กำลังให้ความสนใจ wonderkid จากฮอลแลนด์รายนี้อยู่เช่นกัน และสำหรับผลงานของคีสมิธที่เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับลงเล่นไป 30 เกมทุกรายการทำไป 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ให้กับอาแซกอาร์กมาในซีซั่นที่ผ่านมา โดยที่ในปีเดียวกันครับเจ้าตัวนะก็มีผลงานค่อนข้างโดดเด่นในลีกรองกับผลงานลงไป 13 เกม ยิง 8 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จนถูกดันขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่เต็มตัวนั่นเองครับ มาต่อกันที่ดีลการย้ายทีมของแอนโทนี อีลังกาอดีตเด็กปั้นทีมผีแดงเรานะครับที่ตัดสินใจย้ายจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปร่วมทีมนิวคาสเซิลด้วยค่าตัว 55 ล้านปอนด์ซึ่งทางฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้รายงานยืนยันดีลนี้ here we go เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ทั้งนี้ต่อดีลดังกล่าวครับก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งในการขายครั้งต่อไป หรือว่าที่เรียกว่า Sell on Clause ในรูปแบบที่แบ่งจ่ายจากกำไรที่ Forest ทำได้ ซึ่งสัดส่วนนะครับอยู่ที่ประมาณ 15-20% ซึ่งหากคำนวณแล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็น่าจะได้ส่วนแบ่งจากดีลของเอลังกาอยู่ที่ประมาณ 5-8 ล้านปอนด์หรือว่าตกราวๆไม่เกิน 12 ล้านยูโรด้วยกันนะครับทำให้รวมๆแล้วกับการปล่อยแอนโทนี อีลังกาไปให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อช่วง 2 ปีก่อนด้วยเงินประมาณ 15 ล้านปอนด์และเมื่อรวมกับส่วนแบ่งที่จะได้ในครั้งอีกประมาณ 5-8 ล้านปอนด์ก็ถือว่าไม่แย่นะครับเพราะในตอนนั้นด้วยสถานการณ์ในตอนช่วงเวลานั้นของทีมก็ต้องยอมรับว่านักเตะฝีเท้าไม่ดีพอกับทีมจริงๆ และที่สำคัญก็ถือว่าเอามาช่วยโปะซื้อนักเตะรอบนี้ให้ทีมได้อีกด้วย แต่ถึงอย่างนั้นครับก็ยังคงคาดหวังว่าจะมีสโมสรยื่นซื้อเหล่าแข้งส่วนเกินทั้ง 5 คนของเราพ้นทีมไปสักทีเนาะเพราะว่าทีมเนี่ยก็จะได้เดินหน้าต่อกันแบบเต็มที่สักหน่อยครับ มากันที่ประเด็นที่กำลังเป็นที่พูดถึงเลยครับ กับการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถอนตัวจากการเจรจาลับเกี่ยวกับการถ่ายทำสารคดีแบบเจาะลึกของ Amazon Prime สำหรับซีซั่นหน้า ซึ่งอาจจะกลายเป็นดีลที่ทำลายสถิติ หลังจากที่สโมสรสรุปว่าโครงการนี้อาจจะเป็นตัวรบกวนความก้าวหน้าของทีมชุดใหญ่ โดยตามรายงานที่ดาวิดออนสตีน tier 1จาก The Atlantic รายงานมานะครับก็มีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยุติการเจรจากับทาง Amazon Prime ที่จะสร้างซีรีส์เกี่ยวกับการสะท้อนภาพการทำงานเบื้องลึกเบื้องหลังต่างๆ ภายในทีมของซีซั่นหน้า โดยข้อตกลงนี้มีมูลค่าราวๆ 10 ล้านปอนด์แต่ทว่าหลังจากเจรจากันมาหลายเดือนทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่ได้ข้อสรุป โดยที่เหตุผลหลักก็คือรูเบน อาโมริมไม่ต้องการจะเห็นความวุ่นวายในการถ่ายทำซึ่งจะกระทบต่อการทำงานและก็สมาธิของนักเตะ ซึ่งสุดท้ายบอร์ดบริหารก็เห็นด้วยกับความเห็นของรูเบน อาโมริมก่อนจะมีการยุติการเจรจากับ Amazon Prime นั่นเองครับ และกับการยกเลิกโครงการสารคดีกับ Amazon Prime ครั้งนี้ครับ ก็เป็นการยืนยันว่าเสียงของอาโมริมเนี่ยก็ยังคงมีอิทธิพลกับทีมอยู่ แม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก เขาเองก็ยังได้รับสิทธิในการปรับทีมตามวิสัยทัศน์ของตนเอง ถึงแม้ว่าจะต้องยอมปล่อยนักเตะดาวรุ่งอย่างอเลฮันโดร กานาโชออกจากทีมก็ตาม โดยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังดึงนักเตะที่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของอาโมริมเข้ามา และการตัดสินใจครั้งนี้ก็แสดงให้เห็นว่าผู้บริหารระดับสูงของสโมสรเองคง support การตัดสินใจของเขาในเรื่องนี้อยู่ครับ และต่อเรื่องดังกล่าวนะครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ Amazon Prime ได้ปฏิเสธที่จะให้ความคิดเห็นต่อประเด็นนี้ทั้งสองฝั่งเลยครับ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 8 กรกฎาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ